พวกเรานั้นอยู่บนฟ้า มีเมฆโอบล้อมรอบกาย ติ๋งติ๋งคือหยดน้ำพรายพราวใสเบิกบาน เปิดหน้าต่างออกมาทักทาย เราจะได้ส่งยิ้มให้กัน รวมแรงรวมใจสร้างฝันทอรุ้งเพลิดพราย ติ๋งติ๋งติ๋ง เราจะรักกันไว้นานนานนานติ๋งติ๋งติ๋งจะเติมความรักความสดใสให้กัน
ณ แดนเมฆรุ้ง
อืม เอาอะไรไปบ้างนะ แผ่นแป้งนุ่มหกแผ่น แยมผลไม้ คุกกี้รุ้ง ช้อน จานใบไม้ อืม จะไปปิกนิกกันเหรอคะ
เด็ดกว่านั้นเราจะไปพักแรม
กางเต็นท์นอนป่าหนึ่งคืน
อู้น่าสนุกจังเลย
เกือบครบแล้วขาดเต็นท์ของสำคัญถ้างั้นจะไม่ใช่การกางเต็นท์พักแรม
แต่เรานับครบแล้วเหรอไม่จดไว้เหรอ
ไม่ต้องหรอกนึกได้จำได้จะมีอะไรมากมายของกินของเล่นและเต็นท์ที่จะนอนค้างคืน
ตะเกียงเราต้องนอนค้างตอนกลางคืนนะต้องมีแสงสว่าง
ถูกไปขอยืมของที่อาร์ติสเลย
ไปขอยืมอุปกรณ์สำคัญอีกสองอย่างจากอาร์ติสแล้วเริ่มเดินทาง สตาร์และตูตีเป็นคู่หูเล่นกีฬาและผจญภัย ทั้งสองวางแผนไว้ว่าจะออกไปกางเต็นท์ในป่าโปร่งที่ไม่มีอันตรายแถบเชิงเขาทะยานเมฆ
โอ้โอ้อุ้ยเกือบหล่นเราน่าจะเตรียมถุงใหญ่ๆใส่ของพวกนี้นะจะได้หิ้วง่ายๆ
ถูกคราวหน้าจะไม่ลืม
อ่าอ่าตรงนี้แหละไม่ไกลเกินไป
แต่ก็เดินเหนื่อยเอาเรื่อง ตรงนี้ดีดีต้นไม้ร่มอากาศโปร่งมองเห็นเขาทะยานเมฆด้วย
กางเต็นท์กันเลยเถอะอืม
ตอนนั้นเวลาสายๆ อากาศดีมาก แต่กางเต็นท์กลับยุ่งยาก เพราะเป็นมือใหม่ ไม่ได้ซ้อมกางเต็นท์กันมาก่อน
อู้อืมอืมจับไว้หน่อยจับไว้หน่อย
โอ้ ไม้ค้ำตรงไหนเอาเอาเอาฮึบฮึบ
เอาเอาเอาช่วยกันช่วยกัน
เอา ช่วยกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ
ใจ
ย
เกิดผิดพลาดขึ้น ไม้ที่ค้ำเต็นท์แทงทะลุเต็นท์โหว่เป็นรูเบ้อเร่อ
ถ้าฝนตกเราเปียกแน่
ต้องซ่อมเต็นท์โดยด่วน
ฮะซ่อมยังไงอะ
ด้วยด้ายและเข็ม
หาด้ายกับเข็มที่ไหนในป่าแบบนี้ล่ะ
ต้องเดินอย่างเร็วกลับไปที่บ้านสตรีมขอด้ายยาวๆและเข็มหนึ่งเล่ม เดินไปสิบนาทีเดินกลับอีกสิบนาที
ดีนะ
เออ
บ้านของพวกเราอยู่ไม่ไกลอ่ะ
เออแต่เดินได้เหงื่อแหละสตาเย็บเลย
อืม ถ้าขึงผ้าเต็นท์ก็ต้องให้ทนทานไม่ขาดอีก
ปัญหาคือ
เราจะต้องหาเศษผ้ามาปะสิ
ที่บ้านสตรีมเหรอ
อืม
คราวนี้สตาร์รับอาสาเดินไปเองสิบนาที ได้เศษผ้าแล้วเดินกลับมาอีกสิบนาที ถึงจะเสียเวลาไปบ้างแต่ในที่สุดการซ่อมเต็นท์ที่ขาดโหว่ก็สำเร็จ
ชัยโย ซ่อมเสร็จแล้วคราวนี้ก็กางได้ เอ๊ะ
เฮ้ยอะไรเหรอ
เรามีกรรไกรมาไหมอ่ะ
เออเพื่อ
ตัดด้ายออกอะสิโอ้ยลืมไปทำยังไงดีล่ะ
เออเดี๋ยวนะ ไม่มีกรรไกรสิ่งที่คมๆก็ตัดได้ขาดได้เหมือนกันนะอันโน่นไงหินที่ทางเดินนั่น
อืม
อืมนี่คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีมากเลย ตอนนี้ทั้งสองก็จะกินอาหารกันแล้วเพราะเหนื่อยเต็มที
อ่ะอร่อยอิ่มแปร่
<laughs> ส่งน้ำให้หน่อยสิ
น้ำอืมกระหายน้ำเหมือนกันอะอะอ้าว
อ้าวอะไร
มีแก้วสองใบ จานส้อม ผ้าเช็ดปากอาหารที่หมดไปแล้วแต่ ไม่มีน้ำเลย เราไม่ได้เอาน้ำมา
ทั้งสองกำลังคิดว่าต้องเดินกลับไปและเดินกลับมาอีกเที่ยวเพื่อไปหยิบน้ำดื่ม ก็พอดีมีเสียงคลื่นคลื่น
อุ๊ยฝนทำท่าจะตกแล้ว
ไปหลบในเต็นท์เร็วเร็ว
และฝนก็เทลงมาดีที่ซ่อมเต็นท์แล้วแต่พวกเขาหิวน้ำเหลือเกิน
ทุกอย่างดีหมดเว้นแต่หิวน้ำมาก
กินอิ่มเต็นท์อบอุ่นฝนตกหนักแค่ไหนก็ไม่ว่าแล้ว
เอ๊ะ ฝนตก
ฮะ
เย้เรามีน้ำดื่มแล้วล่ะ
น้ำฝนแดนเมฆรุ้งสะอาดบริสุทธิ์ดื่มได้ การไปกางเต็นท์พักแรมกลางป่าครั้งนี้ก็สนุกสนาน ผ่านไปได้เรียบร้อย
แต่ต้องจำไว้ว่า ครั้งต่อไปเราต้องทำรายการสิ่งของให้ถ้วนที
และบันทึกสิ่งที่สำรวจด้วยนะ พรุ่งนี้เช้าเราจะสำรวจพืชและแมลงไหม
ดีดีดี
ประสบการณ์กางเต็นท์นอนพักแรมกลางป่าเป็นที่สนใจของเพื่อนๆมาก สตาร์และตูตีไม่ลืมเน้นเรื่องการเตรียมตัวให้พร้อม ด้วยการจดรายการสิ่งของที่จะใช้ให้ละเอียด ช่วงหน้าหนาวเหมาะมากที่จะออกไปนอนพักแรมในป่า
และก่อกองไฟย่างผักกินกัน คราวนี้กางเต็นท์สนุกแน่ เพราะเตรียมพร้อมมา
ไม่ใช่อะไรเหรอ
ดูเหมือนการกางเต็นท์จะเป็นกิจกรรมยอดนิยมในช่วงนี้ไปซะแล้ว
กางเต็นท์ในป่าสนุกจัง ตูตูเตรียมมาพร้อมทุกอย่างเลย เพราะวางแผนล่วงหน้า เงา
แปลกใจจริงเนาะคำว่าขอและรอ สองคำนี้มันต่างหรือสำคัญอย่างไร งงฉันงงทำไมต้องขอทำไมต้องรอ
รู้แล้วจะอ๋อเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ขออขอเมื่อจะทำอะไร ขอดูขอเล่นได้ไหมขอให้ช่วยอะไรขอก่อนดีๆรออรอรออย่างใจเย็นนะคนดีรอดูรอเล่นรอทียิ้มด้วยไมตรีให้กัน
ขออขอเมื่อจะทำอะไร รออรอรอหน่อยได้ไหม
ขอและรอสองคำง่ายง่ายขอด้วยความเกรงใจรอด้วยความอดทน
แปลกใจ จริงเนาะคำว่าขอและรอ สองคำนี้มันต่างหรือสำคัญอย่างไร งงฉันงงทำไมต้องขอทำไมต้องรอ
รู้แล้วจะอ๋อเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ขออขอเมื่อจะทำอะไร ขอดูขอเล่นได้ไหมขอให้ช่วยอะไรขอก่อนดีๆรออรอรออย่างใจเย็นนะคนดีรอดูรอเล่นรอทียิ้มด้วยไมตรีให้กัน
ขออขอเมื่อจะทำอะไร รออรอรอหน่อยได้ไหม
ขอและรอสองคำง่ายง่ายขอด้วยความเกรงใจ